ผลของดาวกับการงานของคุณกุม ต้องบอกว่ายังได้ผลที่ดีอยู่ เพราะพระราหูเป็นเกษตราธิบดี การค้าขายออนไลน์ไลฟ์ขายกับลูกค้า ยังเป็นรายได้หลักของคุณกุม เมื่อผ่านสัปดาห์แรกไป ปัญหาที่เคยรุมเร้า ที่ต้องอดทนสู้มานานหลายเดือน จะคลี่คลาย จะได้ผู้ร่วมงานเก่งๆมาช่วย คุณจะมีความกระตือรือร้นในการพัฒนาตัว การสมัครงานเปลี่ยนงานสำเร็จ เพราะมีคนสนับสนุน ผ่านกลางเดือน ดาวอาทิตย์เข้าไปติดสปอตไลท์ให้กับพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนการเงิน ดาวคู่มิตรใหญ่ เงินก็จะไหลเข้าให้เตรียมกระเป๋าไว้รอเลย ความรักชาวกุมอยู่ในจุดที่สดใส ดาวศุกร์โคจรเป็นปทุมเกณฑ์ ด้านสุขภาพร่างกายไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วง ดีจัง ให้เอาเวลาไปมุ่งกับการทำงานหาเงินได้เต็มๆ